สวัสดีครับท่านผู้ชม สูตรนี้นะครับเป็นสูตรปักหลัก10นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ สูตรปักหลัก10ครับก็เหมือนเดิมนะครับเขียนรางวัลที่1ไว้ก่อนนะครับ7 1 3 5 1 7นะครับเลขท้าย2ตัวก็คือ29แล้วก็รางวัล3ตัวครับหน้าหลังครับเขียนเรียงกันไปเลยครับ0 7 3 7 9 4 4 1 4แล้วก็5 1 1ขออภัยในลายมือนะครับไม่สวยเท่าไหร่นะครับสูตรนี้นะครับมีทั้งหมด3รอบนะครับมาดูรอบแรกนะครับรอบแรกใช้หลักร้อยครับร้อยบนนะครับร้อยบนบวกด้วยหลักหน่วยหลักหน่วยครั้งที่2แล้วก็ตามด้วยหลักร้อยครับครั้งที่4ร้อยบนนะครับก็คือ5บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2นะครับก็คือ4แล้วก็หลักร้อยนะครับครั้งที่4ก็คือ5ครับ5บวก4บวก5นะครับเท่ากับ14ครับดึง4มาครับตัวท้ายนะครับ4ครับเอาไปเทียบสูตรนะครับจะเป็น4 5 6 0 1 2ต่อมาครับรอบที่2นะครับรอบที่2ใช้หลักร้อยครับหลักร้อยครั้งที่3แล้วก็บวกด้วยหลัก10ครั้งที่3นะครับบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่3นะครับคือ4บวกหลัก10ครั้งที่3คือ1หลักหน่วยครั้งที่3ก็คือ4บวกกันนะครับได้9 9เทียบสูตรครับได้0 1 3 5 7 8มาดูรอบสุดท้ายครับรอบที่3รอบที่3ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักพันครับตามด้วยหลักหน่วยครั้งที่3นะครับปิดท้ายด้วยหลัก10ครั้งที่4นะครับหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือ7ของรางวัลที่1นะครับหลักแสนบวกด้วยหลักพันหลักพันก็คือ3บวกหลักหน่วยครั้งที่3คือ4ตามด้วยหลัก10ครั้งที่4เป็น1 7บวก3ได้10บวก4 14บวก1 15นะครับดึงเลขท้ายมาคือ5 5นำไปเทียบสูตรครับได้6 8 0 1 2 4พอถึงขั้นตอนนี้ครับต่อไปก็ทำการชนหลักครับ ชนหลัก10นะครับ หาเลขเด่นครับของหลัก10นะครับ ก็เขียนทั้ง3รอบนะครับ ผลที่เราคำนวณได้นะครับ รอบแรกก็คือ 4 5 6 0 1 2 รอบที่2ได้ 0 1 3 5 7 8 รอบสุดท้ายได้ 6 8 0 1 2 4 วิธีการชนเลขก็คือหาเลขเหมือนกันนะครับ ทั้ง3รอบนะครับ ดูตัวแรกนะครับ 4 4 ไม่มีนะครับ 5 ไม่มีครับ 6 ไม่มีครับ 0 มาแล้วครับ เหมือนกันนะครับ ทั้ง3รอบนะครับ 0 มาแล้วนะครับ ตัวแรกครับคือ 0 นะครับ 1 1 ก็มาด้วยนะครับ ปักหลัก10นะครับ ต่อมาครับ 2 2 ไม่มานะครับ ก็เป็นคำนวณเสร็จแล้วนะครับ ชนนะครับ ปักหลัก10นะครับ คือ 0 กับ 1 นะครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับผม คลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสูตรปักหลักหน่วยนะครับ